กระแสคลื่นวิญญาณ ก่อนสำเร็จธรรมวิเศษ เป็นอริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระศาสนา สมัยที่พระธรรมาจารย์หลูเซิงเอี้ยน ยังเป็นนักปฏิบัติธรรมฝ่ายฆราวาส ผู้เข้าถึง การมีฤทธิ์ทางจิตอย่างยอดเยี่ยม สามารถติดต่อสื่อสารรู้เห็น และมองเห็นโลกวิญญาณได้เป็นมหัศจรรย์ ท่านได้นำความลี้ลับประเภทมิติซ้อนมิติ ภพซ้อนภพภูมิซ้อนภูมิ มาเปิดเผยต่อผู้ยังไม่รู้ ให้มีโอกาสหูตาสว่าง ได้รู้ถึงความจริงตามธรรมชาติ ซึ่งซ้อนธรรมชาติของโลกมนุษย์อย่างลึกลับ จากบรรทัดนี้เป็นต้นไป คำสรรพนามข้าพเจ้าคือท่านหลูเซิงเอี้ยน ครั้งยังเป็นคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน ผู้บรรลุถึงการมีโสตทิพย์และจักษุอันเป็นทิพย์ ได้ยินเสียงจากสรรพวิญญาณและมองเห็นวิญญาณได้ครอบจักรวาล ผลงานการนำความจริงอันน่าอัศจรรย์มาเปิดเผย ได้รับความตื่นเต้นสนใจ ถูกแปลจากภาษาจีนเป็นภาษาต่างๆ เพื่อพิมพ์เผยแพร่ในหลายสิบประเทศทั่วโลกรวมทั้งในเมืองไทยด้วย จนอาจกล่าวได้ว่า ท่านหลูเซิงเอี้ยนเป็นบุคคลระดับโลก ที่มนุษย์ทุกชาติภาษารู้จักท่านอย่างกว้างขวาง หวังใจว่าสาธุชนไทยเราจะยินดีเปิดใจสดับเรื่องของท่าน เพื่อประดับความรู้เป็นอย่างน้อย และประดับสติปัญญาเป็นอย่างมาก เนื้อหาบางส่วนที่เรียบเรียงนำมาเปิดเผยมีดังต่อไปนี้ กระแสคลื่นของวิญญาณ เป็นสิ่งที่มีอยู่โดยทั่วไป มนุษย์กับวิญญาณ อันที่จริงสามารถรวมเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ พลังวิญญาณนั้นถ้าหากมีมากหรือหนาแน่นในสถานที่ใด คนซึ่งอยู่ในสถานที่นั้น จะเกิดความรู้สึกสัมผัสกับพลังลี้ลับ โดยเฉพาะผู้ที่สามารถรับกระแสคลื่นวิญญาณได้ สำหรับข้าพเจ้า ทุกครั้งที่มีพลังวิญญาณมาลงที่ร่างของข้าพเจ้า ร่างข้าพเจ้าจะรู้สึกสั่นสะเทือนขึ้นในทันที สมองก็จะมีอาการมึนชาไปชั่วขณะหนึ่ง ครั้นแล้วไม่กี่อึดใจต่อมา จะรู้สึกว่าร่างกายของเรา เกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาในทันทีทันใด ทั่วร่างกายมีความคงกระพันชาตรี ประหนึ่งหล่อด้วยทองสำริดฉะนั้น มีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ และเกิดความปิติด้วย ทั้งนี้ในช่วงเวลาที่ว่านั้น ข้าพเจ้าได้รู้ว่า มีกระแสวิญญาณอยู่สองชนิดรวมอยู่ในร่างกายตนเอง กระแสชนิดหนึ่งมาจากภายนอก กระแสอีกชนิดหนึ่งเป็นกระแสวิญญาณที่มีอยู่ในร่างกายของตนเองมาแต่เดิม สิ่งที่รู้สึกคือ กระแสทั้งสองชนิดได้รวมเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันน่าอัศจรรย์มาก ดังมีตัวอย่าง เช่น ขณะใดที่มีวิญญาณมาหาข้าพเจ้าในทันทีนั้น ข้าพเจ้าจะรู้สึกได้โดยฉับพลัน ทั้งๆที่การมาปรากฏของวิญญาณ จะไม่มีนิมิตหมายหรือเค้าลางอะไร มาบอกให้ข้าพเจ้ารู้ล่วงหน้าเลย บางครั้ง เราเดินอยู่บนท้องถนน วิญญาณก็จะมาพบโดยฉับพลันทันทีทันใด บางครั้งกำลังยืนคุยอยู่กับพรรคพวกเพื่อนฝูง วิญญาณก็มาปรากฏเอาดื้อๆ บางครั้ง ถึงขนาดที่ว่า แม้กระทั่งข้าพเจ้ากำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำที่บ้าน วิญญาณก็มาในแบบจู่โจมไม่ทันให้รู้เนื้อรู้ตัว สำหรับสาเหตุที่วิญญาณมาปรากฏโดยทันทีในลักษณะนี้ ส่วนมากเป็นเพราะมีเรื่องเร่งด่วน จะมาบอกให้ข้าพเจ้าทราบ หรือต้องการชี้แนะสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นการด่วนไม่อาจรอช้าอยู่อีกได้ ทันทีที่กระแสวิญญาณมาสัมผัสกับร่างข้าพเจ้า ช่วงขณะนั้นข้าพเจ้าจะรู้สึกว่า มีพลังวิญญาณเต็มร่างทีเดียว ทำให้เกิดความอัศจรรย์ กลายเป็นคนที่มีทั้งพลังวิญญาณภายในและพลังวิญญาณภายนอกรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ย้อนอดีตสมัยก่อนขณะที่ข้าพเจ้า ยังเป็นคริสตศาสนิกชนอันเป็นศาสนาแรกที่เริ่มนับถือเป็นสรณะ ข้าพเจ้าเคยอ่านคัมภีร์ของคริสตศาสนา มีอยู่ตอนหนึ่งกล่าวไว้ว่า พวกสาวกทั้งหลายได้ปิดประตูโบสถ์ ร่วมกันทำพิธีอธิษฐานภาวนา หลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้เสด็จดับขันธะไปสู่สวงสวรรค์แล้ว ทันใดนั้นเอง ก็มีกระแสลมพัดเข้ามาในโบสถ์ ภายในห้องเต็มไปด้วยกระแสอันลี้ลับ ต่างคนต่างก็สัมผัสได้ จิตใจของทุกคนในที่นั้นเต็มไปด้วยกระแสพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ เหล่าสาวกเกิดความมหัศจรรย์ในตัวเอง สามารถพูดภาษาท้องถิ่นต่างๆได้ ทั้งที่พวกเขาไม่เคยได้เรียนรู้ภาษาเหล่านั้นมาก่อน แต่ก็สามารถพูดได้อย่างไม่น่าเชื่อ ด้วยเหตุนี้ ทำให้สาวกของพระเยซูคริสต์ สามารถออกไปเผยแพร่พระธรรมคำสอนของพระองค์ได้ทั่วทุกท้องถิ่นซึ่งพูดภาษาแตกต่างกัน การเสด็จมาของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงอย่างแน่นอน อันเป็นการแสดงออกของวิญญาณชนิดหนึ่ง พระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูคริสต์ หากเสด็จมาจริงก็จะสามารถดลบันดาลให้เกิดในสิ่งที่แปลกประหลาดและมหัศจรรย์ได้อย่างมากมายมหาศาล สิ่งอัศจรรย์เหล่านี้ อันที่จริงเป็นเรื่องซึ่งยากจะอธิบายได้ ต่อมาเมื่อข้าพเจ้าเปลี่ยนมานับถือลัทธิเต๋า อาจารย์หญิงเสื้อเขียวแห่งลัทธิเต๋าของข้าพเจ้าท่านหนึ่ง คือหลินเซียนไต้ อาจารย์หญิงชื่อหลินเซียนไต้ท่านนี้ ตามปกติจะตระเวนช่วยเหลือชาวบ้าน ที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับผู้ที่มาจากโลกวิญญาณอยู่เสมอ ท่านเป็นผู้มีความน่าอัศจรรย์ในตัวเองอย่างลึกลับ ดังจะเห็นได้ว่า เวลาที่มีวิญญาณของฝรั่งจะมาประทับร่าง ท่านก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษ เวลาวิญญาณของชาวญี่ปุ่นมาประทับ ก็จะพูดภาษาญี่ปุ่น ซึ่งปกติไม่เคยพูดได้เลย เวลาวิญญาณของชาวเขามาประทับ ก็จะพูดภาษาชาวเขา ท่านพูดได้แม้กระทั่งภาษาเยอรมัน พูดภาษาท้องถิ่นต่างๆที่อยู่ห่างไกลความเจริญก็ได้ ความสามารถอันน่าอัศจรรย์เช่นนี้ เหมือนกับว่าวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูคริสต์เสด็จมาโปรด ดังที่ได้กล่าวมาแล้วในตอนต้น ซึ่งก็เป็นพลังวิญญาณชนิดหนึ่ง ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ตอนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า พระเยซูคริสต์เคยตรัสกับต้นไม้ ถ้าหากไม่สามารถให้ผลได้ก็จงตายเสียเถิด ปรากฏว่าต้นไม้ต้นนั้นเหี่ยวเฉาลงไปในฉับพลันทันที ใบร่วงหล่นพร่างพรูลงมาอย่างโคนต้น กิ่งก้านค่อยๆแห้งเหี่ยวลง ไม่ช้าไม่นานก็กลายเป็นต้นไม้ที่ยืนต้นตายไปจริงๆ เหล่าสาวกของพระองค์เห็นแล้วตกใจมาก เริ่มตระหนักแน่แก่ใจว่าพระเยซูคริสต์นี้ ไม่ใช่ปุถุชนธรรมดาเสียแล้ว สำหรับความเห็นของข้าพเจ้าเชื่อว่า พลังอันลี้ลับของพระเยซูคริสต์นั้น เป็นพลังวิญญาณกับพลังที่เกิดจากการภาวนาชนิดหนึ่ง ในสมัยปัจจุบันเคยมีคนบางคนที่สามารถใช้พลังที่เกิดจากการเจริญภาวนา บังคับการหมุนของนาฬิกาได้ ทำให้แหวนทองคำเกิดรอยร้าวได้ ทำให้เครื่องปั้นดินเผาทุกชนิดเกิดการสั่นสะเทือนจนแตกร้าวได้ พลังที่ว่าดังกล่าวนี้เป็นพลังที่อยู่เหนือธรรมชาติธรรมดา เป็นพลังที่ไม่มีรูปร่าง และเป็นพลังดั้งเดิมด้วย ข้าพเจ้าเคยมีประสบการณ์กับเรื่องทำนองนี้มาแล้ว จึงรู้ได้ดีว่า พลังบริกรรมภาวนาของแต่ละบุคคลนั้นมีจำกัดมีขอบเขตของมันเอง แต่ถ้าหากรวมพลังเป็นกลุ่มใหญ่ พลังบริกรรมภาวนาเมื่อรวมตัวกันเข้า ก็จะมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมากมายมหาศาล ปัจจุบันนี้คริสตศาสนิกชน ได้มีการรวมตัวในหมู่พวกเดียวกันเป็นกลุ่มใหญ่ ทำพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์ เพื่ออ้อนวอนขอให้พระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูคริสต์เสด็จมาโปรด เพื่อแก้ไขปัญหาอันสำคัญต่างๆ สมาคมวิญญาณศาสตร์ในต่างประเทศ ใช้วิธีมือต่อมือ จับกันหลายๆคน แล้วร่วมกันเปล่งเสียงบริกรรมภาวนาพร้อมกัน การทำเช่นนี้สามารถช่วยให้ความหวัง สำเร็จได้ตามคำอธิษฐานไว้ ทำให้เรื่องยากๆหรือเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นั้น สามารถแก้ไขได้ในเวลาอันเกือบจะทันทีทันใดอย่างคาดไม่ถึง อันหนึ่ง การบริกรรมภาวนาแบบจับมือกันหลายๆคนนี้ สามารถทำให้วิญญาณของคนที่ตายไปแล้ว มาปรากฏให้เห็นท่ามกลางกลุ่มชน ที่จับมือกันภาวนาได้ สามารถทำให้เก้าอี้ลอยขึ้นไปบนอากาศ ทำให้กระจกหน้าต่างแตกร้าวได้ ทำให้เตียงนอนขนาดใหญ่มหึมาสั่นสะเทือนได้ ทำให้แม้กระทั่งวิญญาณของปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปนานแล้วมาปรากฏร่างให้เห็นได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนผิดกฎเกณฑ์ธรรมชาติธรรมดา ล้วนเป็นเรื่องที่ปุถุชนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ทั้งสิ้น วิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูคริสต์นั้น บางครั้งก็เสด็จลงมาอย่างทันทีทันใด บางครั้งก็เป็นสายลมรำเพยพัดมาอ่อนๆมีกลิ่นหอมให้ปรากฏ บางครั้งพลังวิญญาณนั้นอ่อนมากจนแทบไม่รู้สึกอะไรเลย บางครั้งพลังวิญญาณแรงมากถึงกับทำให้สั่นสะเทือนไปหมด อันหนึ่ง มีอยู่เป็นบางครั้ง ที่ข้าพเจ้าได้เห็นพลังวิญญาณรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อน เกิดเป็นแสงสีขาวที่แรงกล้า จนไม่สามารถจะมองด้วยตาเปล่าได้ บางครั้งก็เห็นพลังวิญญาณที่อยู่เพียงลำพังอย่างโดดเดี่ยว ที่ล่องลอยไปมาอย่างไร้ที่พึ่งพิงก็มี ควรทราบว่า วิญญาณนั้นมีทั้งวิญญาณดีและวิญญาณชั่วที่อยู่กันเป็นกลุ่มก็มี ที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวก็มี ดังนั้นโลกของวิญญาณจึงมีความสลับซับซ้อนมาก ทำให้ข้าพเจ้าตระหนักถึงความจริงที่ว่า ในโลกที่ไม่มีรูปร่างอย่างโลกวิญญาณนั้น มีความลึกซึ้งอย่างที่คนทั่วไปสุดจะหยั่งคะเนได้ถึง อาจารย์หญิงเสื้อเขียวแห่งลัทธิเต๋า เคยได้รับการบอกเล่าชี้แนะจากวิญญาณ ให้ไปขุดมหาสมบัติในที่แห่งหนึ่ง ท่านยอมเชื่อและได้ขับรถไปที่ภูเขาใหญ่ลูกหนึ่งในตอนดึกสงัด แล้วลงมือขุดไปบริเวณโคนไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ตามที่วิญญาณชี้แนะให้ ปรากฏว่าท่านพบเจอมหาสมบัติอันล้ำค่าที่คนในสมัยโบราณได้ฝังไว้ สำหรับสมบัติเหล่านี้ข้าพเจ้าต้องขออภัยที่ไม่อาจจะนำมาเปิดเผยได้ เรื่องน่าอัศจรรย์ทำนองนี้ใครได้ฟังแล้วก็จะแปลกใจไปตามๆกัน แต่ก็ขอยืนยันไว้ณที่นี้ว่า เป็นความจริงทุกอย่าง ข้าพเจ้าเคยพบเห็นสมบัติล้ำค่าเหล่านี้มากับตาตัวเอง ทำให้ถึงกับร้องอุทานออกมาอย่างคาดไม่ถึง โอ้เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดจริงๆภายใต้ผืนฟ้าอันกว้างใหญ่ไพศาลเช่นนี้ ป่าเขาลำธารก็มาก ถ้าหากไม่มีวิญญาณมาช่วยสื่อสารบอกกล่าวแล้ว ใครเลยจะไปขุดพบมหาสมบัติเหล่านี้ได้ อาจารย์หญิงแห่งลัทธิเต๋า ได้มาซึ่งมหาสมบัติเหล่านี้ได้ ก็เพราะท่านเคยช่วยวิญญาณผี จะทำธุระการงานอย่างหนึ่งได้สำเร็จ สมความปรารถนาของเขา วิญญาณผีนั้นต้องการตอบแทนบุญคุณของท่าน จึงได้เปิดเผยให้ทราบถึงที่ซ่อนขุมมหาสมบัตินี้ให้ อันหนึ่งอาจารย์หญิงแห่งลัทธิเต๋าท่านนี้ สำเร็จในวิชาทางจิตขั้นสูง ครั้งหนึ่ง ท่านได้รับคำสั่งของพระแม่เอี่ยวฉือจินหมู่ให้เข้าเฝ้า ท่านจึงทำสมาธิถอดกายทิพย์ไปเฝ้าถึงปราสาทบนสูงสวรรค์ของพระแม่ ท่านเห็นพระแม่ประทับอยู่บนทิพยอาสน์อันวิจิตรงดงามตระการ มีลักษณะคล้ายดอกบัว พระหัตถ์ข้างหนึ่งถือแส้วิเศษ อีกข้างหนึ่ง ถือยู่อี ถึงแม้พระแม่เอี่ยวฉือจินหมู่ ทรงโปรดให้เข้าเฝ้าก็จริง แต่ปรากฏว่า แสงโอภาสรัศมีของพระแม่สว่างแจ่มจ้ามาก จนท่านไม่อาจมองเห็นพระพักตร์ของพระองค์ได้ถนัด ได้แต่พนมมือแสดงความเคารพแล้วถอยหลังออกมา ขณะที่ฝ่าเท้าสัมผัสพื้น รู้สึกชัดทีเดียวว่าใต้ฝ่าเท้าของท่านนั้น แสนอ่อนนุ่มเหมือนกับไม่มีพื้นรองรับ จึงได้ก้มลงมองดู ก็พบอย่างตื่นเต้นว่า มีดอกบัวดอกหนึ่งรองรับอยู่ บัวดอกนั้นมีหลายหลากสีสันสวยงามมาก ในครั้งนั้นพระแม่เอี่ยวฉือจินหมู่ ทรงพระเมตตาประทานสมบัติอันล้ำค่าให้หลายหีบแต่ท่านไม่ยอมรับ พระแม่ จึงตรัสสรรเสริญท่านว่า เป็นผู้มีจิตใจอันประเสริฐ อุบาสิกาหญิงเสื้อเขียวแห่งลัทธิเต่านี้ ครั้งหนึ่งเคยกล่าวกับข้าพเจ้าว่า หลูเซิ่งเอี้ยน เมื่อก่อนฉันเป็นอย่างนี้ กระผมจะทำอย่างไรต่อไปดี ข้าพเจ้าเรียนถามท่านถึงการในอนาคต จะมีคนมาสนับสนุนเธอเป็นจำนวนมาก แต่ก็จะมีคนทอดทิ้งเธอมากเช่นกัน ภาระหน้าที่ของเธอหนักทีเดียว หนักกว่าฉันเสียอีก เธอจะต้องออกมาช่วยเหลือสังคมมวลหมู่มนุษย์ เพื่อประกาศสัจธรรม โดยไม่ต้องเกรงกลัวอำนาจของคนชั่วร้ายทั้งหลาย จงทำลายอุปสรรคที่ขวางกลางกั้น เพื่อประกาศสัจธรรม และความเห็นที่ถูกต้องดีงามให้แพร่หลายไปทั่วทิศานุทิศ กระผมจะเอาอะไรเป็นหลักในการประกาศสัจธรรม เธอต้องใช้ความถูกต้องดีงามกับความซื่อสัตย์ ไม่วิตกกังวล ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดๆทั้งหมด อาจารย์หญิงแห่งลัทธิเต๋า อันเป็นลัทธิหรือศาสนาที่สอง ซึ่งข้าพเจ้าได้ทำการศึกษาเรียนรู้ต่อจากคริสตศาสนา อุปมาเหมือนเข้ารับการศึกษาเริ่มต้นที่ชั้นประถม จบหลักสูตรแล้วก็เข้าเรียนต่อในชั้นมัธยม จบชั้นมัธยมก็ต้องเรียนต่อในชั้นอุดมศึกษา อันเป็นหลักสูตรสูงสุดของวิชาในทางธรรม นั่นคือเรียนวิชาทางพระพุทธศาสนา คราวหนึ่งมีภิกษุฝ่ายมหายานสองรูป อายุประมาณวัยกลางคน บำเพ็ญเพียรอยู่ณวัดป่าแห่งหนึ่ง ท่านทั้งสองได้โคจรมาเยือนข้าพเจ้าถึงที่บ้าน พอดีว่าวันนั้นเป็นวันเสาร์ เวลาบ่ายคล้อยแล้ว ท่านทั้งสองพอมาถึง ท่านหนึ่งก็ถามข้าพเจ้าในทันทีว่า คนไหนคือหลูเซิงเอี้ยน อาตมามีธุระจะพูดด้วย เวลานั้นข้าพเจ้ายังเป็นฆราวาสนักปฏิบัติธรรม จึงตอบท่านด้วยความเคารพ ผมเองครับ แล้วเรียนถามภิกษุทั้งสองรูปอย่างเกรงใจว่า พระคุณเจ้าทั้งสองคงจะอ่านหนังสือของผม แล้วจึงมากระมัง ไม่ใช่ พระภิกษุทั้งสองรูปกล่าวขึ้นพร้อมกัน อาตมาไม่ได้อ่านหนังสือแล้วจึงมา คุณโยมก็เขียนหนังสือเหมือนกันหรือ ขอถามว่าหนังสือประเภทไหน คือหนังสือประเภทวิญญาณ มีเล่มหนึ่ง เล่มสอง กับวิญญาณของผม รวมเป็นสามเล่ม ท่านอาจารย์ทั้งสองไม่ได้อ่านหนังสือแล้วจึงมา ถ้าอย่างนั้นก็คงจะมีคนแนะนำให้มากระมังครับ ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละคุณโยม แต่เป็นเพราะอาตมาได้ฝันไป มันเป็นความฝันที่แปลกประหลาดมาก อาตมาทั้งสองยังได้ฝันเหมือนกันอีกด้วย มาเพราะความฝันหรือครับ แม้แต่ข้าพเจ้าเองก็รู้สึกแปลกใจขึ้นมาบ้างเหมือนกัน เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้เจริญพร พระภิกษุที่มีรูปร่างสูงกว่าได้กล่าวขึ้น พลางเริ่มเล่าให้ฟัง อาตมาได้ออกบวชมาแล้วเป็นเวลาหลายปี ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีสิ่งดลใจอะไรเกิดขึ้น เพียงแต่รักษาศีลเจริญภาวนาทำวัดเช้าทำวัดเย็นเท่านั้น แต่เมื่อสองเดือนที่แล้วนี่เอง ตอนกลางดึกคืนหนึ่งได้มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น อาตมากับท่านอาจารย์จื้อกวง ภิกษุรูปร่างต่ำกว่า สนทนาธรรมกันถึงเรื่องแรงดลใจ กับสาระสำคัญของการปฏิบัติธรรม รู้สึกว่าการที่จะนั่งบริกรรมภาวนาอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆคงจะไม่ได้การเป็นแน่ ด้วยเหตุนี้อาตมาทั้งสองรูป จึงชวนกันไปตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธรูปพระพุทธศากยมุนี พระฝ่ายมหายานเรียกพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันว่า พระศากยมุนีพุทธเจ้า โดยยกให้เป็นมนุษย์พุทธเจ้า และมีพระพุทธเจ้าภาคสวรรค์คือ พระอามิตาพระพุทธเจ้า ได้จุดธูปเทียนบูชาและอธิษฐาน ขอให้พระองค์ได้โปรดช่วยชี้แนะทางดำเนินที่จะได้ปฏิบัติธรรมของพระองค์อย่างถูกต้องด้วย แล้วคืนนั้นเอง เหตุการณ์อันแสนแปลกประหลาดก็ได้อุบัติขึ้น คืนนั้นอาตมากับท่านอาจารย์จื้อกวงได้แยกย้ายกันกลับไปจำวัดบนกุฏิ จำวัดในความหมายของนักบวชก็คือการนอนหลับ ตอนนั้นหลับไปไม่นานอาตมาก็ฝันเห็นภาพอันน่าแปลกประหลาดมหัศจรรย์มาก กล่าวคือ เห็นตัวเองกำลังอยู่บนเรือลำหนึ่ง และกำลังคุกเข่ากราบไหว้ พระมหาโพธิสัตว์กวนอิมอยู่ ขณะนั้น พระมหาโพธิสัตว์กวนอิม ประทับยืนอยู่บนปุยเมฆ มีเทพธิดาที่เป็นลูกศิษย์ทั้งสองยืนอยู่สองข้าง รอบๆพระองค์มีพวกพญามังกรสวรรค์คอยเฝ้าพิทักษ์คุ้มครองอยู่ ส่วนเรือลำที่อาตมาโดยสารนั้นลอยลำอยู่กลางทะเลไกลลิบลับมองไม่เห็นฟากฝั่ง คลื่นลมแต่ละลูกรุนแรงน่ากลัวมาก เรือของอาตมาโดนลูกคลื่นขนาดมหึมา โยนขึ้นโยนลงอย่างน่าหวาดเสียว กลัวว่าเรือจะล่มจมหายไปก้นทะเลเสียให้ได้ ขณะเดียวกันตัวอาตมาเองก็เมาคลื่น รู้สึกวิงเวียนศีรษะอย่างแรง ครั้นแล้ว ท่ามกลางท้องทะเลที่กำลังออกฤทธิ์อย่างน่าหวาดกลัว มีเทวดาองค์หนึ่งเดินเหยียบย่ำมาบนผิวน้ำเข้ามาใกล้ เทวดาองค์นี้มีโอภาสรัศมีอร่ามเรืองไปทั่วพระวรกาย กำลังก้าวเดินด้วยลักษณะอันสง่างามเหมือนเดินอยู่บนแผ่นดิน อาตมาเห็นแล้วรู้สึกทั้งตกใจและตื่นเต้นมากได้ร้องถามท่านไปว่า ท่านขอรับ ขอถามหลักธรรมที่แท้จริงหน่อยได้ไหม จงไปหาอุบาสกที่ชื่อหลูเซิงเอี้ยนเถิด เป็นเสียงเทวดาตอบออกมาได้ยินชัดเจน อาตมาจึงร้องตะโกนฝ่าเสียงคลื่นลมไปอีกว่า หลูเซิงเอี้ยนเป็นคนชนิดใดกันขอรับ เป็นมนุษย์คนหนึ่ง เทวดาองค์นั้นกล่าวจบ ก็หันหลังเดินเหยียบย่ำไปบนผิวน้ำอย่างสบาย ทั้งๆที่คลื่นลมในทะเลกำลังแสดงฤทธิ์อย่างน่ากลัว พอท่านเดินหายวับไปแล้ว อาตมาก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ดูนาฬิกาก็พบว่าเป็นเวลาหลังเที่ยงคืนไปแล้วจึงนอนต่อไป กำลังอยู่ในอาการครึ่งหลับครึ่งตื่น รู้สึกเหมือนกับว่ามีบุคคลลึกลับมาจับหัวไหล่อาตมาเขย่าแรงๆ พลางกล่าวขึ้นว่า เราไปที่ไทจุงกันเถอะ เราไปที่ไทจุงกันเถอะ เช้าวันรุ่งขึ้นอาตมากำลังเอาความฝันอันแสนแปลกประหลาดนี้ ไปเล่าให้ท่านอาจารย์จื้อกวงฟังดู แต่คาดไม่ถึงเลยว่าท่านก็มีความฝันเหมือนกับอาตมาเช่นกัน ที่น่าแปลกใจอย่างที่สุดก็คือ อาตมาทั้งสองฝันเหมือนกันทุกอย่าง ไม่มีตรงไหนผิดเพี้ยนกันเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้ อาตมาจึงลงมือเขียนจดหมายไปถึงมิตรสหายคนหนึ่งที่อยู่เมืองไทจุง ถามเขาว่ามีใครรู้จักคนชื่อหลูเซิงเอี้ยนบ้างไหม อาตมาเขียนไปหาเพื่อนหลายคน คำตอบที่ตอบกลับมาทางจดหมายทุกฉบับล้วนตอบว่าไม่รู้จัก แต่อาตมาทั้งสองก็ยังไม่ท้อใจ ได้พยายามเขียนจดหมายไปขอแรงญาติโยม ให้ช่วยสืบดูอีกที ในที่สุดก็มีญาติโยมคนหนึ่งเขียนจดหมายตอบมาว่าที่ภาคกลางมีนักเขียนคนหนึ่ง ใช้ชื่อในการเขียนว่าหลูเซิงเอี้ยน ไม่ทราบว่าจะใช่คนนี้หรือเปล่า ฉะนั้นอาตมาจึงได้ลองใช้โทรศัพท์โทรไปถามยังสำนักพิมพ์ต่างๆในภาคกลาง ก็ได้รับคำตอบว่า ขณะนี้หลูเซิงเอี้ยนได้ย้ายไปอยู่ที่อำเภอไทจุงแล้ว ด้วยเหตุนี้อาตมาทั้งสองจึงคิดว่า บุคคลลึกลับที่เทวดาช่วยแนะนำนั้น จะต้องเป็นคุณโยมไม่ผิดตัวเป็นแน่ พระภิกษุจากวัดป่าเล่าเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์จบลงแล้ว ข้าพเจ้ารู้สึกแปลกใจอย่างมาก ในโลกมีเรื่องอย่างนี้ด้วยหรือ ข้าพเจ้าแทบไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆคุณโยมสงสัยก็ลองถามท่านอาจารย์จื้อกวงดู นักบวชไม่พูดเท็จให้ผิดศีลหรอก ขอถามคุณโยมหลูเซิงเอี้ยนตรงๆเลยว่า ธรรมอันแท้จริงนั้นอยู่ที่ไหน และจะปฏิบัติได้อย่างไร พระอาจารย์จื้อกวง ถามขึ้นอย่างไม่อ้อมค้อมให้เปลืองเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ ข้าพเจ้าจำเป็นต้องเรียนให้ท่านทั้งสองได้ทราบ โดยตัดความกังวลเรื่องฆราวาสสอนพระทิ้งไป ธรรมอันแท้จริงนั้นอยู่ในโลภโกรธหลง อยู่ในอายตนะภายในทั้งหกอย่าง คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ธรรมอันแท้จริงอยู่ในมิจฉามรรคทั้งแปดประการ คือ มิจฉาทิฏฐิ มิจฉาสังกัปปะ มิจฉาวาจา มิจฉากัมมันตะ มิจฉาอาชีวะ มิจฉาวายามะ มิจฉาสติมิจฉาสมาธิ และธรรมอันแท้จริงอยู่ในอกุศลกรรมบถสิบ ได้แก่ การฆ่าสัตว์การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกามการพูดเท็จการพูดจาส่อเสียดการพูดคำหยาบ การพูดเพ้อเจ้อ การโลภอยากได้ของผู้อื่น การคิดปองร้ายผู้อื่น การเห็นผิดจากทำนองคลองธรรมเป็นต้น ทั้งนี้เพราะสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้ว่า ความทุกข์เดือดร้อนทั้งหลาย ล้วนเป็นเมล็ดพันธุ์ของพุทธะ หากบุคคลใดสามารถค้นพบแสงสว่างในกองทุกข์ประดุจดอกบัวอันบริสุทธิ์ที่ผุดขึ้นในโคลนตมได้แล้ว นั่นก็คือการบรรลุธรรมอย่างแท้จริง ธรรมอันแท้จริงนั้น อยู่ท่ามกลางกองทุกข์ทั้งหลาย ส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับว่า มีปัญหา จะปฏิบัติธรรมอย่างไรนั้น คำตอบก็คือ ปฏิบัติธรรมเพื่อประโยชน์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ประโยชน์ต่อผู้อื่นนั่นเอง อันหนึ่งคำชี้แนะของท่านหลูเซิ่งเอี้ยน เป็นหลักธรรมทางพุทธศาสนา ฝ่ายนิกายมหายาน อันเป็นนิกายใหญ่หนึ่งในสอง คู่อยู่กับนิกายหินยานของไทยเรา โดยคำสอนในพระธรรมคัมภีร์ของนิกายหินยาน เน้นความสำคัญอยู่ที่การเป็นพระโพธิสัตว์ ออกช่วยเหลือบรรดาสรรพสัตว์และมนุษย์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ โดยพระโพธิสัตว์เองยินดีพ้นทุกข์เป็นคนสุดท้าย ส่วนนิกายหินยานหรือเถรวาทของไทยเรา ซึ่งยึดถือคำสอนสืบเนื่องจากสมัยพุทธกาลโดยตรง จะบำเพ็ญเพียรพาตัวเองให้หลุดพ้นกิเลสเป็นพระอรหันต์รู้ลึกรู้จริงในทางธรรมเสียก่อน ถึงจะออกโปรดญาติโยมให้รู้แจ้งในทางธรรมตามไปด้วย กล่าวอย่างนี้ไม่ใช่หมายความว่า ฝ่ายมหายานสอนผิดแนวทาง เพียงแต่บอกให้ทราบว่า มหายานเน้นในการเป็นพระโพธิสัตว์ ย้อนกล่าวถึงเรื่องของท่านหลูเซิ่งเอี้ยนต่อไปอีก พระภิกษุถามว่า ประโยชน์ต่อผู้อื่นคืออย่างไร ถ้าหากเห็นคนอื่นที่กระหายน้ำ เราเอาน้ำดื่มไปให้แก่เขา นี่คือประโยชน์เพื่อผู้อื่น เมื่อเห็นคนป่วยอยู่เราเอายาไปให้แก่เขา นี่คือประโยชน์เพื่อผู้อื่น เห็นคนกำลังท้อแท้ใจหมดอาลัยในชีวิต เราเอาพระธรรมไปจรรโลงจิตใจของเขาให้แช่มชื่นมีสติ มีกำลังใจเกิดขึ้น นี่คือประโยชน์เพื่อผู้อื่น การปฏิบัติโดยวิธีนี้ไม่ยาก จะยากดีมีจนเช่นไรก็ปฏิบัติได้ บรรพชิตก็ยังต้องทำสิ่งนี้อยู่อีกหรือ แม้พระโพธิสัตว์ก็ยังทำอย่างนี้อยู่ ทำไมบรรพชิตจะทำไม่ได้เล่า พระภิกษุทั้งสองรูปถามปัญหาธรรมอีกครู่หนึ่ง ก็อำลากลับไปด้วยความอิ่มเอิบยินดี แต่ข้าพเจ้ายังคงมีความสังเวชใจเหลืออยู่ ชีวิตคนเราในโลกนี้ มีความทุกข์เดือดร้อนมากเพียงใด เรื่องเกิดแก่เจ็บตายยังไม่ต้องเอ่ยถึง เพียงแค่ทุกข์ในชีวิตประจำวันก็มากมายจนนับไม่ถ้วนแล้ว ชีวิตคนเราที่แท้มีแต่ความทุกข์มากกว่าความสุข แล้วทำไมคนเราจึงไปยึดถืออาลัยอาวรณ์ไม่ยอมปล่อยวาง นี่คือความไม่รู้จริงของมนุษย์นั่นเอง วัฏสงสารนั้นเป็นทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายล้วนเป็นทุกข์ ใครชำระจิตให้บริสุทธิ์ได้ก่อน ย่อมหลุดพ้นก่อนสบายไป